X ก็คือตัวนี้ และเราจะมาใช้สูตรกว้างคูณยาวค่ะ ใช้สูตรกว้างคูณยาวก็เท่ากับตรงนี้เป็น 60 ลบ 2x ค่ะ ให้ y เท่ากับพื้นที่มุมฉากค่ะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ x 60 ลบ 2x ตรงนี้คือกว้าง และนี่คือยาว y เท่ากับ 60 x ลบ 2x ยกกำลังสองคูณ x เข้านะคะ และ y เท่ากับลบ 2x ยกกำลังสองลบ 60x บวก 0 0 คือ c นะคะ ที่เราจะใช้แทน ก็จะได้ a เท่ากับลบ 2 b เท่ากับ 60 c เท่ากับ 0 เราจะได้กราฟคว่ำค่ะ และที่ 3 นี้คือไม่เกี่ยวนะคะ ที่ 3 ก็คือสมมุติด้านแม่น้ำนะคะ ก็จะได้เป็น นี่ค่ะ เป็น x x y เราจะให้เป็น x บวก x บวก y ก็จะกลายเป็น 2x บวก y เท่ากับ 60 ลบ 2x ตรงนี้นะคะก็คือ x มี 2 ตัวก็เลยเป็น 2x นะคะ y ก็จะเท่ากับ 60 ลบ 2x กลายเป็น x กว้าง 60 ลบ 2x ยาวนะคะ เราจะมาใช้สูตร วงเล็บลบ b ส่วน 2a นะคะ แทนค่านะคะ ก็จะเท่ากับลบ 60 2 วงเล็บลบ 2 4 ลบ 2 ยกกำลังสองค่ะ นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เปลี่ยนจากเอาลบตัดลบ ก็จะได้เป็นลบ60ลบ4ลบ3,600ลบ8เราจะตัดนะคะ ตัด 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 ก็จะได้60กับ4ส่วน4 3 6นะคะคำตอบก็คือ เท่ากับ 15 50ค่ะ450นะคะคือ พื้นที่สูงที่สุด จะเลี้ยงเป็ด ได้ทั้งหมดนะคะ455ค่ะ อันนี้คือ1เพราะต้องใช้5ตารางเมตรนะคะ ก็เท่ากับคำตอบของ